Sehr schön, gell? สวยงามมากๆค่ะ
ปี้มา เมื่อคืนงามแต๊น่ะเนาะ
ก็นั่นน่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นนั่นแหละ สกายวอล์กนั่นแหละ ตรงโน้นคนเดินขึ้นน่ะ สกายวอล์ก สกายวอล์กนะคะ สกายวอล์กเชียงราย แม่สาย
ต้องเสียตังค์สอง
วิดีโอนะ เดี๋ยวไปลงเฟซบุ๊กนะ <laughs> ไม่ลงยูทูบ
งามแต๊เมื่อคืน โอ้ กูเตื้อมาเมื่อวันมันงาม กลางวันไม่ค่อยสวย กลางคืนสวย
ไป เราไปขึ้นสกายวอล์กต่อ
Yeah, let's go.
Let's go, let's go, let's go. จะเดินขึ้นสกายวอล์ก
โกงโกง ถ่ายชัดตอนนี้นะ
ชอบกล้องนะ เราไปสกายวอล์กต่อ สาธุ ทางเดินไปสกายวอล์ก เดินขึ้นบันไดเหนื่อย กุ้งรองเท้า สวยงามมาก อันนี้ค่ะเถ มาค่ะ มาเดินสกายวอล์กกันโอ้ สวยงาม
โอ้เป็นแปลงไม้งามอ่ะ เขาเรียกมามีอันนี้เหรอ ไอ้ตัวสวย
สวยงามมากๆนี่เราจะเดินต่อแล้วนะสกายวอล์กสกายวอล์ก เชียงแม่สายนะคะ ตอนนี้เราอยู่แม่สาย แม่สายจังหวัดเชียงราย สวยงามมาก ตอนนี้เราเดินสกายวอล์กแล้ว ค่ะ ลมเย็นเย็น ลมเย็นเย็น นน สามคนพี่น้องยังไม่มาเลย มาแน่มาแน่ ดูสิคะ บรรยากาศดีดี ลมเย็นเย็นดู ลมเย็นมากๆเลย นี่ค่ะ ตรงโน้นสกายวอล์ก
ต้องการเสียวตั้งแต่
มืดเร็วเนาะ
เดินในบริเวณปลอดภัย
มืดเร็วเนาะ มืด เลยไม่ได้
สวยเขียว
ฝั่ง ตรงโน้นเป็นพระนั่นน่ะ จะได้มันไกล โน่นขาวๆนั่น ประเทศพม่าอยู่ข้างล่าง เราอยู่แม่สายเอนดี้วัดเทนมี
มันต้องพอมันต้องพอตั้งหนุ่มเหมือน
อย่าให้เมีย
เดิน
เดี๋ยว
เหมือนกับเขาเดินถนน
โอเค
ชอบมองตรงรูปมันเขียว แอนดี้ลูกแล้ว
ยังแสง
นี่เหมือนได้ไหม
สกายวอล์กแม่สายนะคะ เรามาตรงนี้
โอ้
อะคู่แล้วแบตหมด
สอง โอ้สวย
นี่ เชิญ สวยมาก
ส่วนสือแฮปปี้แต่ว่าอะไรอ่ะ
ๆ ตรงนี้สวย ใครอยากมาเที่ยวก็มานะคะ ที่พม่า <laughs> ไม่ใช่พม่าแม่สายค่ะ แม่สาย เราเดินสกายวอล์กกันค่ะ นี่ เราเดินกันนะคะ ตรงนี้ไม่น่ากลัวเท่า เชียงแสนเชียงแสนเดินไม่ได้เลยค่ะ สั่นพับพับ สวยงามพญานาค
โอ้ยเป็นนัก
กี่เสียนนะ ฮะ กี่เสียนพญานาค เจ็ดเสียนเหรอ เสียดายไม่เห็นชัด
แปด
องค์พญานาค หัวเราะอะไร
ได้เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
ฮะ องค์ พ่อ
เขาเป็นไง
พญานาค วิสุทธ เทวา
อ้าวทำไมมี
เทวาอะไร5 นาที5 นาที สีสวรรค์ บันดาลโชค
อ๋อนั่นเป็นที่นั่ง
ตรงโน้นตรงโน้นเป็นท่าม่า ข้างล่างโน้น ประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศพม่าเราหมอ โอเคนะคะ ฮัลโหล <laughs> ฮัลโหล ลูกมี ลูกมี <laughs> Where you come from? Where you come from? Where you come from? America? Oh. <laughs> Good luck for you. <laughs> Enjoying. <laughs> Okay, see you next time. <laughs> Bye bye.
No, sie wieder alle.
ไปดูปลากัวขึ้นมา แต่ตะกี้จะตกอ่ะ
ตรงนี้
ตะกี้เหมือนจะตกแล้ว
โอเคเนาะ
ที่ติดสะดุ้งอะ ไปเป็นตัว
ไป
ถ่ายไหม ป้าถ่ายให้ ลงตะนี่
ฮะ
ลงเท่
ลงไหน
เท่
อ๋อ
ถ่ายไหม
Was?